สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้คมพันธุ์จะมาผัดมะระค่ะพี่น้องผัดมะระใส่ไข่ใส่หมูสับด้วยค่ะพี่น้องหมูสับก็ทำมาจากหมูแดดเดียวที่คมพันธุ์หมักไว้ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีตรงนี้จะเป็นซอส ซอสหอยซอสฝาเขียวนิดหน่อยน้ำตาล ผงนัวนิดหน่อยค่ะอันนี้ก็กระเทียมสับไว้แล้วค่ะอันนี้ก็หมูที่คมพันธุ์ ที่ครูฤทธิ์ทำหมูแดดเดียวหมักแล้วก็สับค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ้งด้วยค่ะเด้อ แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้สูตรควงพันนะคะ ควงพันจะเจียวกระเทียมก่อนค่ะเจียวกระเทียมก่อน เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนค่ะพี่น้อง ที่ตักขอที่ตักด้วยค่ะ พี่เล็กขาขอที่ตักหน่อย เจียวกระเทียมให้เหลืองพี่น้อง เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนเลย อันนี้ก็ใช้น้ำมันหมูค่ะพี่น้อง น้ำมันหมูที่เราทำแคบหมูค่ะ ที่ได้ผลผลิตคือน้ำมันหมูแหละเราก็มา ใช้ทำกับข้าวหอมค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เจียวกระเทียมก่อน อยากทานผัดมะระใส่ไข่ แต่วันนี้ก็จะบูรณาการใส่หมูสับด้วยค่ะ ใส่หมูสับด้วยแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง หมูสับก็คือเอาหมูแดดเดียวมาสับนั่นแหละค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะบูรณาการ การทำกับข้าวค่ะพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้ว กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วค่ะจะเจียวกระเทียมก่อน อุ้ยหอมค่ะพี่น้องหอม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  หอมมากเลยค่ะ เจียวให้เหลืองก่อน เริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว แต่เหลืองมากไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะไหม้ นี่ค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะตักขึ้นเลยพอแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แค่นี้ค่ะ ตักไว้ก่อน ตักไว้ส่วนนี้นะคะเนี่ย ส่วนที่เจียวเอาออกไว้ก่อนปึ๊บปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยใส่มะระจีนก่อน นี่ค่ะ คำพันธุ์จะเอามะระจีนลงไปผัดก่อน ผัดให้หอมๆได้สักประมาณถ้วยนึง เมนูอร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ไปผัดไฟให้หอมๆ ให้หอมๆเขียวๆก่อนค่ะพี่น้อง มันก็ว่าเราเอาลงไปทอดนั่นแหละนี่ค่ะ สูตรครัวพันนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาไปผัดใส่ น้ำมันหอมๆนี่ค่ะพี่น้อง พี่เลขาขอให้นั่นหน่อยค่ะ ขอตะหลิวหน่อย เฮ็ดบ่ถนัดเนาะค่ะพี่น้อง พอแล้วค่ะนี่ค่ะผัดแค่นี้ เหมือนกับว่าผัดน้ำมันนะคะนี่ค่ะ ผัดน้ำมันให้เขาสลบสักหน่อยนึง เอาอันนี้ตักเนาะ ปั๊บนี่ค่ะพี่น้อง ปั๊บ ให้เขาคงความสด นี่ค่ะ คมพันเอามา เหมือนกับว่าเอามา ทอดลวกน้ำมันก่อน ปั๊บเนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็มาพักไว้ในจานก่อน พักไว้ในจานก่อนค่ะนี่ค่ะ ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยทำอะไร ใส่หมูสับค่ะ ใส่หมูสับลงไปนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันนะคะน้ำมันอยู่ในนี้แหละ ใส่หมูสับ ใส่หมูสับใส่กระเทียม ลงไปครึ่งนึงค่ะ ที่เราเจียวไว้แล้ว ค่ะ ตอนนี้เรา ผัดหมูก่อนนะคะใส่กระเทียม นี่ค่ะ ใส่กระเทียมเจียวของเรานั่นแหละ เสร็จเรียบร้อยใส่เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ เลขาขอน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่ ประมาณ3 ฟองค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ลงไปด้วยค่ะพี่น้อง ปึ๊บ คุณพันใส่ไข่เยอะหน่อยนึง ใส่3 ฟองเลยค่ะ ปึ๊บไข่มาจากบ้านนะคะพี่น้อง ไข่มาจากบ้านจากชัยภูมิ นี่ค่ะ ใส่ไข่ลงไป ใส่หมูสับแล้วก็ใส่ไข่ใส่เครื่องปรุง แซ่บเลยค่ะพี่น้องเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำลงไปนิดนึงแค่นี้พอ ไม่ต้องใส่เยอะ ให้เขาเดือดก่อน ให้ไข่สุกสักหน่อยก่อน นี่ค่ะ ให้เขาเดือดสักหน่อยก่อน ส่วนมะระตรงนี้ครูพัน ทอดน้ำมันไว้แล้วค่ะนี่ค่ะ ทอดน้ำมันให้เขียวๆสดๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ เขียวๆสดๆทอดน้ำมันไว้ แป๊บหนึ่งเลยค่ะเขาก็จะเขียวสด ใส่มะระลงไป นี่ ใส่มะระที่เราทอดไว้อะค่ะลงไปเลย นี่ค่ะ มะระเราก็จะเคี้ยวสดน่ารับประทาน นี่ค่ะ เป็นมะระผัดไข่ ใส่หมูสับค่ะพี่น้อง แซ่บเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็น่ารับประทานค่ะ ใบบักขึ้นช่ายนิดนึง ไม่ต้องผัดนานนะคะ เพราะว่ามะระเรา ทอดเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะสูตรภูมิพันธุ์ ไม่ผัดนานค่ะ นี่ค่ะโอ้ น่าอร่อย อร่อยอร่อยเลยค่ะพี่น้อง มะระผัดไข่ ใส่หมูสับค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสุกแล้วค่ะปิดไฟ แค่นี้ค่ะพอแล้วค่ะ ทีนี้ก็ตักเลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ จานสีชมพูนะคะวันนี้มาละผัดไข่เรา คุริสดูค่ะยอดเลยนี่ค่ะ โอ้โห มาละ ไข่3 ฟอง หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะนี่ค่ะ ทีนี้ ตรงนี้เราจะใส่อะไรแล้วก็ ขึ้นช่าย นี่ค่ะ โรยนิด นี่ค่ะผัดมะระ ใส่ไข่ รสแซ่บเลยค่ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะครูฤทธิ์ค่ะ ครูฤทธิ์ขาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ่ายให้ FC เรา